โอเคค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับนะครับ มื้อนี้กะแดดร่มลมตกแล้วพี่น้อง กะสิพาพี่น้องไปหาแนวกินแลงนะครับ แต่ว่าก่อนเฮาสิไปหาแนวกินแลงก็คือเฮาสิไปตกปลา ลืมบอกพี่น้อง เฮาสิไปตกปลา แต่ว่าเฮาสิไปหาเหยื่อก่อนพี่น้อง
ปกติเป็นเหยื่อหยัง
ปกตินี่ตกปลาทั่วไปเพิ่นจะใส่ไส้เดือน ใส่กุ้ง ใส่หัวเชื้อของเพิ่นล่ะ แต่ของผมสูตรเด็ด ตามมาเลยครับ ไปหาอาหารเหยื่อ ไปหาเหยื่อก่อนพี่น้อง
แม่นบ่น้อ อย่าตั๋วพี่น้องเด้อ อย่าตั๋วพี่น้องนะคะ ย่างมานี่เฮาก็สิผ่านบ่อหอยขมค่ะพี่น้อง แอลลักไปฟังหมอลำเพิ่งมา <laughs> พี่วัดบอกว่าคันบ่มีแนวกินแลงนี่ก็สิซิดปลา เอาขึ้นไปยัง
มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแหล่งเหยื่อแล้ว
แหล่งเหยื่อ
นี่ครับ ผมสิเอาไปตกปลาให้พี่น้องเบิ่ง
มันแม่นอยู่บ่
มันต้องลองพี่น้อง
มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง มันแม่นอยู่ติจ้า
มันต้องลอง
เหยื่อบักตะกบนี่นะ
มันเป็นสูตรพี่น้อง
เหยื่อบักตะกบ
ตกปลาไปนำ นั่งกินไปพร้อม
ทำได้หรือเปล่า บ่ฮู้เด้อนี่ เอาบ่ฮู้ แต่ว่าเมื่อคืนเห็นแวบๆอยู่นะ
ไปพี่น้อง พาพี่น้องไป
เมื่อคืนเห็นแวบๆว่าได้ปลา แต่ว่าบ่รู้ว่าได้เหยื่อหยัง แต่ว่าวันนี้จะเอาเหยื่อหมากตะขบค่ะพี่น้อง ให้หนูอยู่ตรงไหน อ่ะ เอานี้ไปก่อน ทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้เห็นเห็นเลย ให้พี่น้องเห็นเห็นเลย เห็นพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้ มันสิแม่นบ่พี่น้อง บัดสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะแท้นะ หรือจะให้มันแบบร่มๆก่อนพี่วัด
ลองดู ลองดู
เออ เพราะว่าเมื่อคืนพี่วัดทำดึกเนาะ
นี่เห็นเห็นพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าทำท่าตั๋ว ลองพี่น้อง นี่ครับ เห็นเห็นนะครับ
อยู่นี่บ่มีตั๋วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาแต่ของที่เจ้าของมี แต่ว่าอันนี้เนี่ยแอลบ่ทันได้เชื่อ เพราะว่าแอลบ่รู้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันจ้ะ หนูอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ย ของพี่วัด เดี๋ยวหนูขยับมาตรงนี้ดีกว่า นี่เอาขยับมาแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูหมากตะขบค่ะพี่น้อง นี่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  หมากตะขบนะคะ มันจะได้จริงไหม ตามที่พี่วัดบอกนะคะ เป็นจั่งใดพี่วัด ตัวน้อยคือตัวใหญ่
เรียบร้อย แต่ว่าติดกิ่งพี่น้อง
ติดกิ่ง
ปลาก็ยังติดอยู่
ดึงบ่ทันขึ้นค่ะ นานได้อีหลี เพราะว่าความเคยชินน่ะ พี่วัดบอกว่ามันกินหมากตะกบ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นตะขบนะคะพี่น้อง เราก็เลยบ่ค่อยหาเหยื่ออิหยังนะคะ เราก็เลยเอาตั้งแต่เหยื่อปลา เหยื่อปลาเป็นเหยื่อหมากตะขบ ตัวเล็กปล่อยดีไหม
จะเอาแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ตัวเล็ก ปลาใหญ่บ่ทันได้เข้าปานใดพี่น้อง
มันต้องค่ำกว่านี้
แสงแดดเกือบหมดเลยพี่น้อง มันเข้ามาเต็มเลยครับ
เอาแต่มันก็ได้ แต่มันก็ได้เด้นี่
ได้ได้พี่น้อง เดี๋ยวลองหาตัวใหญ่ เดี๋ยวสิปล่อยทุ่นเลิกกว่านี้
มื้อคืนนี้เฮาได้จักโต สี่โตแม่นบ่พี่วัด
ตัวใหญ่
แต่หนูไม่มั่นใจว่าหนูจะลงคลิปนี้ก่อนหรือคลิปเมื่อคืนนี้ก่อนนะ ว่าอันไหนมันจะตัดง่ายกว่ากัน ภารกิจของพี่วัดน่ะก็คือเอาหมากตะขบตกปลาได้อยู่เด้จ้าพี่น้อง แบบบ่ต้องหาอีหยังเลย พู้นค่ะ นี่เดี๋ยวเอาซูมให้ดู ได้อยู่นะคะ ได้อยู่จ้า ได้ไหมเอ่ย
กำลังสู้กันอยู่
มันติดบ่ล่ะพี่วัด เฮ้ย เห็นปลาแล้วจ้าพี่น้อง เห็นปลาแล้วค่ะ เห็นปลาแล้วค่ะ เย้ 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 หนูไปทางไหนได้ เดี๋ยวเอาจะพาไปหาพี่วัด เดี๋ยวเอาพาไปหาพี่วัด เอาเป็นว่าวันนี้ ภารกิจ ไปตรงไหนได้คะ
ไปเลยพี่น้อง
นี่นี่ ตรงนี้ได้เนาะ
ตัวไข่เลย
อุ้ย เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้ของพี่วัดสำเร็จไหม
สำเร็จครับ สองแต้มเลยพี่น้อง สองแต้ม แต้มหนึ่งปล่อย
อ๋อ อ๋อ มีตัวนั้นอีก
ตัวหนึ่งอยู่ในถุง
อ๋อ โอ้ย สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จเลย ก็สรุปว่าไม่ต้องไปหาเหยื่อให้ยุ่งยากเนาะ
แม่นครับ กำลังสิเริ่มสิเข้าแล้ว ปลาเริ่มสิเข้าแล้ว
แม่น แอลว่ามันต้องแบบ
ช่วง
แบบบ่มีแดด
พี่น้อง ปลาจะเข้าฝั่ง ตามที่พี่น้องฮู้ๆกันแล้วครับ
แบบบ่มีแดด โอ้ย ได้ ได้ ได้
ทฤษฎีโบราณปลาเข้าฝั่งตอนเย็นพี่น้อง
โอเค ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จเนาะ
ข้าวแดงทอดพี่น้อง
โอเคจ้า <laughs> สำเร็จเนาะ <laughs> โอเค